สู่เขาจะมีโอกาสไหนเสียครับเรือ
โบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อย ออกผู้ปกครองที่มีเด็กๆมาเล่นน้ำนะครับขอให้อยู่ในความควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดของผู้ปกครองด้วยนะครับ โบกมือหน่อยครับสนุกสนานเล่นน้ำสนุกสนานโบกมือ bye bye นะครับโบกนะครับวันนี้มากันหลายช่องเลย ก็ถือว่าเป็น เริ่มต้นของเทศกาลสงกรานต์ก็แล้วกันนะครับแบบครอบครัวสุขสนุกสนานนะครับบรรยากาศร่มรื่นอาหารราคาไม่แพงเมนูราคากลางจากเล่มเมนูนะฮะ ถ้าท่าน ไม่สบายใจก็สามารถวันอาทิตย์นะคนจะเยอะสุดนะครับ ดูดื่มกับบรรยากาศห้วยตึงเท่านะครับ ห้วยตึงเท่าทะเลเชียงใหม่ ขอความกรุณาอย่าถ้าท่านอยู่ในเขตทุ่นนั้นปลอดภัยแน่นอน 100% สำหรับ ผู้ปกครองที่นำเด็กๆมาก็ เฝ้าดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับเด็กตัวเล็กๆนะลงเล่นน้ำได้เราไม่ห้ามนะแต่เราผู้ปกครองต้องดูแลเด็กๆด้วยนะครับเด็กตัวเล็กๆนะครับ ขอให้มีความสุขโรคโควิดนะ 19 นะ 19 นะโควิด 19 ปลอดภัยนะที่นี่ปลอดภัยปลอดโปร่งโล่งสบาย
โอ้โห เล่นใหญ่เลย
ผมมือหน่อยครับชอบใจผมมือหน่อย ชอบใจโบกมือหน่อยครับชอบใจโบกมือหน่อย
นี่เป็นครอบครัวได้แบบ
ยิ้มหน่อยครับ
20 บาท
สาวน่ารักเลย